โอ้โหหมอกลงอย่างเยอะนะครับผมฝั่งนี้ โอ้โห พี่น้องเอ้ยอย่างมืดนะฮะ มืดเลยฝั่งนี้นะครับ ดูสิครับ บรรยากาศ รถเยอะอะไรตอนนี้ โอ้โห บรรยากาศดีเกินพี่น้องเอ้ย หมอกจะลงเป็นจุดๆนะฮะ เมื่อกี้ผ่านมาแล้วครับจุดหมอกที่เยอะที่สุดก็ตอนที่สองก็จุดนี้นะฮะ ปลูกอะไรเนี่ยสตรอเบอรี่นะครับ ทั้งสตรอเบอรี่ทั้ง โอ้สุดจุดนะฮะ นี่ฮะ โอ้ ดีต่อใจนะครับ โอ้โหฝั่งโน้นมืดนะครับผมฝั่งโน้น โอ้โหฝั่งโน้นมืดนะท่านผู้ชม ดูเหมือนคล้ายฝนจะตกนะครับ นี่ครับ ป๊าด เจอแล้วครับผม จุดหมอก จุดต่อมานะครับผม นี่ฮะ วิมานเมฆ โอ้สมชื่อนะครับวิมานเมฆ นี่ไงที่เราพักวันนั้นนะฮะตรงนี้เลยจำถ้าจำไม่ผิดนะ ข้างล่างนี้เลย ที่เรานอนวันนั้น โอ้ เป็นเส้นเดียวกันที่จะไปภูทับเบิกนะครับ อ๋อ อย่าไปครับ โอ้ยยาวไปยาวไป เออ ยาว ยาวยาวยาว โอ้ยยาวไปยาวไปอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ถนนจ้าคน ควรจะมาต่อยได้แล้วนะ โอ้ย ควรลาดยางได้แล้วแถวนี้นะครับ ยังไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ จะอยู่เขต วัดป่าภูทับเบิกแล้วนะครับ ข้างหน้านี้นะฮะ นี่ครับวัดป่าภูทับเบิกจะเข้าทางนี้ แต่เราจะไปทางนี้นะครับ ไปยังทาง นาสะอุ้งนะฮะ หรือถนนสันมังกร เป็นทางผ่านพอดีนะครับ โอ้ถนนไม่เสมอเลยท่านผู้ชมโอ้โหดินใหญ่เลยรถ นี่ฮะ เป็นถนนใหม่นะครับผมเพิ่งสร้างเลย ไปต่อเรื่อยๆนะครับผม ยังไม่ถึงนะ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ นี่ฮะ โอ้โห วิวสวย โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ วิวนี้สวย ถ่ายรูปกันก่อน วิวดีนะครับผม